เอาครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Winner WB 36 garage รถสวยๆ รถดีๆ ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ กับเจ้า F30 ปี 2013 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 320D Luxury M Sport Look นะครับ M Sport Look คืออะไรนะครับกันชนหน้าเนี่ยลูกค้าเบิกใหม่จากศูนย์นะครับ Millennium Auto นะครับ ใส่เป็นชุดแต่ง M Sport นะครับ ล้อเป็นล้อ M Performance นะครับ สั่งจากศูนย์ Millennium เช่นกันนะครับ สเกิร์ตข้างก็เป็นของ M Sport เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้มี Hand Free Access มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดประตูโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ สีมีการเก็บสีจากริ้วรอยเท่านั้น แต่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ 320D M Sport ไฟท้ายสวยๆ แบบนี้ กันชนท้าย M Sport สวยๆ แบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาแล้ว กล้องหลังมีมาแล้วนะครับ ไปดูภายในกันนิดนึงครับ ภายในสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ ภายในสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ 100%กันไปเลยสำหรับด้านหลังนะครับสำหรับด้านหน้าให้สัก 95%นะครับ ทุกเบาะทุกคอนโซลสวยหมดนะครับ ตรงนี้มีการร่องรอยจากการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แผงประตูกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ที่สำคัญไมค์นะครับ ดูไมค์นะครับ ดูไมค์กันดีกว่าครับ ไมค์แท้นะครับ เพียงแค่ 73,804 กิโลครับ ฟังไม่ผิดนะครับ กับรถดีเซล 1 เดียวในตลาดนะครับ ปี 2013 นะครับ ราคาเพียงแค่ 629,000 กับเจ้า 320 Luxury นะครับ M Sport Look แบบนี้นะครับ ได้ทั้งหมดนี้เพียงแค่ 629,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับ กับ Winner WB 36 Garage นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รถสวย รถดีถึงเอาเข้าเต็นท์นะครับ บอกไว้เลย ไม่เกิน 2 สัปดาห์